สาวนานิเมาะว่ะเอ้ย ว้าว
おはい、お姉ちゃん。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกเรดูมีม
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
เอาล่ะเกเรดูมีมใน part นี้เรามาดูกันสิว่ามันจะมีมีมอะไรฮาๆบนอินเทอร์เน็ตบ้างนะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยวู้ฮู้เอาล่ะเปิดมาด้วยมีมไมค์ครูฟ หืม หืม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What a dog เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม golem มันตั้งบล็อกได้ขนาดนั้นนะ อ่ะฮะ <laughs> อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเลียนแบบพฤติกรรมของคนในเกม <laughs> มันเดินมาต่อยคนแล้วมันก็ตั้งขึ้นสามบล็อก ขอเหล็กฟรีหน่อยเพื่อน <laughs> โกเลมมันร้ายยาฮู สาวนานนี่เหมาะว่ะเอ้ย ว้าว
おはい、お姉ちゃん。
มันเป็นไปได้ยังไงโอ้อะไรมาล้างตากูทีไม่สักชาบอะไรเนี่ยเมื่อคุณเป็นคนซุ่มซ่ามโทรศัพท์ของคุณ โอ้โหดูติดเคส เนี่ยเนี่ยนี่มันซุปเปอร์เคสเลยนี่หว่าโอ้โหอืม <laughs> หนาๆเลยพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ผมผมก็เป็นคนซุ่มซ่ามเหมือนกันนะเนี่ยแตกอีกแล้วคือแบบแตกบ่อยมากโดยทั้งที่เขาโฆษณาว่าติดฟิล์มนี้ฟิล์มทนทานไม่แตกง่ายตกครั้งเดียวแตกนี่เป็นโฆษณาหลอกลวงชัดๆเนี่ยมันต้องติดเหมือนชายคนนี้นี่นะหนา <laughs> ยาฮู แมวเหมียว คืออะไรอะ เอ้าอู้ ทำไมทำไมไอ้แมว ดูมันดิ เอ๊ะหาที่เล่นดีกว่า <laughs> อยู่ดีๆก็อยากเจ็บหัวอยากเข้าโรงพยาบาลเอาไปเลยสิบชาบ ไอหมอนี่น่าคุ้นๆแฮะ อ๋อไอ้นั่น <laughs> ใช่ใช่ใช่ไอ้นี่ที่มันอยู่ในเรื่องอ่า Incredible อ่ะเออไอ้ไอ้บริษัทขายประกันน่ะเออ <laughs> ใช่ใช่หน้าอย่างเหมือนเลยหน้าอย่างเหมือนเลยเว้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยมีโรนัลโดด้วยเว้ยคืออะไรวะ <laughs> อืม เด็กเขาไม่เล่าแมนช่วยด้วยช่วยลูกกูด้วยลูกกูหัวติดช่วยด้วย ไม่ช่วยหรอกไอ้น้อง <laughs> ฉันมีหน้าที่ถ่ายฉันคือ The Cameraman คอยเฝ้าดูความชิบหายที่จะเกิดขึ้น <laughs> ไอ้ลิงนั่นน่ะดูดีๆนะ เนี่ยมันแค่ดึงลูกมันมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็ออกอะแต่มึงดึงกลับไปอืมเฮ้ยหมาบูลด็อก ฮะ ฉันพร้อมเป็นหมาแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันเป็นที่ทำความสะอาดมือหรือที่ทำความสะอาดอืมน่าลองซื้อมาใช้จริงๆเอาไปสองฉาบฉาบฉาบหากความหล่อสามารถใช้เป็นการโจมตีได้ มันคืออะไรอ่ะ
มาแล้วน้อง
อืม
ดีครับสุดสวย งุยไงเงาไงงับงงงิง
งุ้ยไงเงาไงงับงูงิง หน้ามันไม่คิมเลยเว้ยเมื่อกี้นี่คือหน้าคือหน้าไม่คิม น้องเอ้ย
ดีครับ
ยาบสวยๆ taste ดี taste ดีเอยโยสับปะรด อ๋อเครื่องปอก มันจะดันแล้วก็ฮะ <laughs> อยู่ดีก็หายไปยัง backroom ไอเครื่องเนี่ยมันสามารถปอกครึ่งได้ทุกคนมันจะวืบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันมีควรมีที่กั้นด้านข้างด้วยนะไม่งั้นมันจะเหมือนเออ มะพร้าวเมื่อกี้เนี่ยไม่มีที่กั้นด้านข้างมันเลย Welcome to back room ไอ้น้อง <laughs> นี่โอ้ ว้าวดูหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วแล้วหน้าวิดีโอนั้นก็หายไปเลยไม่โอ้ยกูไม่ได้ดูสาวเลยสาวเต้นเหรอมีแมวด้วยแมวขาวๆ เอวผิวเลยนะมึง <laughs> ดูใหม่อีกรอบ เอวผิวเลย <laughs> เอ้ยโยไอ้ทาวิสกอตฟรีฟรีฟรีไหนดูพี่พี่จะมาโชว์อะไรผมวันนี้ Shoot up อือ วู้ <laughs> ได้บอกว่าพี่จะชูดแม่นไงพี่ไอ้ทวิสไอ้ทำอะไรลงไปอีกรอบหนึ่ง ด้วยกูจะชูดลงห่วง วิว อืมกระจกเต็มๆเลย <laughs> เสียค่าซ่อมให้เขาด้วยนะพี่นะไอ้ทวิสเดี๋ยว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 ลิงมาจากไหน <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันหลับแล้วมันเป็นอย่างงี้เหรอ เฮ้ย พื้นหลังคุณคุณเนี่ยเฮ้ยเหมือนมีมันนั่นเหรอเอาเอาตื่นแล้วเอาเอาตื่นแล้วเอา <laughs> เฮ้ยไอ้มีไอ้นั่นน่ะที่มันชอบโดนแกล้งบ่อยๆอ่ะทุกคนแล้วมันโดนขังกรงไว้อ่ะ <laughs> มันหลับเหรอเนี่ย ขอรูปขอสัมผัสขอรูปขอสัมผัสเก๊กหล่อไปทีขอดูฟันสวยๆใช้คอเกตหน่อยจะจังเงี้ยทำอะไรวะ เปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไรอืมโอเคอืม <laughs> ดิเอาไปแสนฉาบ อืม กูรัก <laughs> ไอ้หมามองแปลกๆ <laughs> น้ำแน่ <laughs> น้ำแน่จูน้ำแน่ <laughs> เขินกูรักเขินเลยอืมแล้วมาจูบกันดีกว่า ทำไม ทำไมจูบกันได้อะ น้ำแน่ <laughs> หมาอยากมีส่วนร่วมใครเลี้ยงหมาก็จะเฮฮาประมาณนี้แหละฮะหมามันมันขี้ดื้อหมามันขี้ดื้อเออมันซื่อบื้อเมื่อเพื่อนในห้องมีแต่คนสูงๆความรู้สึกของผม
ทำไมผมถึงถูกสาปแบบนี้ล่ะฮะมุง ถูกสาปให้เกิดมาขาสั้น
ใช่ใช่ใช่ผมสูงประมาณสักร้อยหกสิบเก้าตอนนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบไปแหละประมาณนี้คือเพื่อนในห้องอ่ะสูงอย่างกับเสาไฟเว้ยบางคนก็สูงร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยแปดสิบมีบางคนอาจจะสูงถึงร้อยเก้าสิบเลยก็มีแต่ไม่กูร้อยเจ็ดสิบทำไมกูโดนสาปไว้ขาสั้นพระเจ้าพระเจ้าลำเอียงว่ะ <laughs> อะไรเนี่ยอุลตร้าแมนเหรอ
ไปเรียน มึงไปซื้อการ์ด ไม่ใช่นะแม่แค่ของมันแหล่ไปละสิบยี่สิบบาทเองแม่ จริงๆนะแม่เชื่อผมเถอะแม่
สิบยี่สิบบาทเองแม่
อ๋อเหรอใบละสิบยี่สิบบาทเหรองั้นก็ค่อยไปหาซื้อใหม่ก็ได้เนอะ อืมขยี้ แม่จ๋านั้นไปแทนนะแม่
ไม่แม่ไม่
แม่จะทำอะไรนะแม่ ก็ใบละสิบยี่สิบบาทไง มึงจะร้องอะไร ไม่เซ็ก
ส่งไปไปเรียนคือการยูกิทำไม <laughs> เออก็เอาเขาเอาการยูกิมาขายในโรงเรียนอ่ะเป็นตลับตลับยี่สิบบาทโอ้แต่ก่อนเนี่ยฮิตมากเลยเอามาเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็บอกแม่ว่าผมซื้อมาห้าบาทเองแม่ที่แท้ซื้อมาชุดละยี่สิบบาท <laughs> เอโยเอโยเอโยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
Discipline,
เฮ้ยอะไรฮะโอ้
especially on day
เออเมื่อกี้เหมือนกูไหมโอ้หมดกันความคิดกู <laughs> แวบแรกทุกคนเห็นเป็นอะไรบ้างครับอย่าลืมเม้นมาบอกด้วยนะครับเม้นอย่างสุภาพนะครับนะฟู กล่องกระดาษเคสคอมวัด
Disculpe, señor.
เคสคอแซรุ่น ใหม่สี่พัน
Pero, ¿qué podría pasar si, por alguna razón que ignoramos, una persona liberara el cien por ciento de su capacidad cerebral?
อาร์ดับเบิลยู นี่ เฮ้ย เจ๋งทำไมมิสเตอร์พีทำแบบนี้ไม่ได้บ้างวะเฮ้ยผมต้องไปให้มิสเตอร์พีทำเคสคอมนี้ให้แล้วเคสสายหมก <laughs> ดูดิทุกคน นี่
Pero, ¿qué podría pasar si, por alguna razón que ignoramos,
เปิดออกมา มีชุดนงชุดน้ำมีการ์ด จงการ์ดจอ
una persona liberara el cien por ciento de su capacidad?
ต่อเมนบอร์ดได้ ด้วยโคตรเท่อีกไม่นานไฟไหม้ <laughs> มิสเตอร์พีเคยบอกว่ามันจะมีความร้อนนะทุกคนนะถ้าใช้อะไรที่มันเป็นกระดาษมันก็จะไหม้อะไรประมาณนี้ฉันรู้ว่าพวกนายรอสิ่งนี้อยู่ละสิท่าผมก็รอเหมือนกัน แค่นี้พอแล้วไปดูมีมต่อ <laughs> บัวใครอ่ะ กูโดนต่อ <laughs> ไม่กูดูอะไรลงไปใครหายกูดู แมวเหมียว <laughs> ตบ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 ถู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  <laughs> นี่ครับวิธีเล่นแมวที่ถูกต้องตบตบถูถูเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ตบตบถูถูเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ผมทายเลยว่าทุกคนก็เคยเล่นแมวแบบนี้เฮ้ยอันนี้เป็นการแสดงโขนไทยนี่ทุกคนนะก็จะมีแบบว่าโขนไทยเยอะแยะมากมายมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ add เฟซผมมาเขาเล่นโขนไทยด้วยนะฮะคือแบบ เอฟ ซี เราแต่ละคนนี่แบบความสามารถพิเศษเยอะมากเลยความสามารถพิเศษของทุกคนคืออะไรครับ
นอนกลางวันกินขนมดูอีซี่บวม
สุดยอดเลยไอ้น้องเลยไหนไปดูหน่อยสิว่าการแสดงมันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
Skibidi. Skibidi.
ฮะ
Ah! Skibidi!
อ่าสาลงสาระไม่มีหรอช่องกูอะ <laughs> เอยโยคูบาร้านรับโปเกมอนโกฮะมันคืออะไรอะ
รหัสลับโปเกมอนโก
มอนโก
โปคือโปรด
โปรด
มีสติ
มีสติ
มิหมองหมด เกคือเกรงใจคน
เกคืออะไรครับเกคือเกรงใจคนกุศลหลาย
กุศลหลาย ม่อนคือ
ม่อนคือ
มรณะ
มรณะ ประมาท
ประมาท
อาจถึงตาย
อาจถึงตาย
เชด
โกคือ
โกคือ
โกหก
โกหก
งมงาย
งมงาย วอดวาย
วอดวายยับเยิน
ยับเยิน <laughs> ธรรมะแบบใด <laughs> เอฟ ซี ครูบาครับ เอฟ ซี ครูบาถ้าเจอตัวจริงผมอยากให้ครูบาปั่นเฟซให้ผมดูไม่เจอกันตั้งนานนึกทำไมนึกก็เจอวันวันนึกคิดถึง <laughs> ดาบไม่เคยชนะปืนดาบของคู่ต่อสู้ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง <laughs> ยิ่งกว่าดาบของธานอสอะมึงอะ <laughs> ว้าว ว้าวโอ้โห เอาดิมึง <laughs> สงครามโลกถ้ามีไอ้นี่ถือดาบไปมึงรีบหนีมึงรีบหนีดาบพลานุภาพแรงสูงใครที่เคยดูดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี่อาจจะเด็กก็ได้หรือผู้ใหญ่ก็ได้นะแต่ผมแต่ผมไม่เคยดูเคยเคยได้ยินดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงใช่ไหมมันร้องงี้ใช่ไหมวะเฮ้ยน้ำป่านางเสือต้องมีนางเสือดิวะกูไม่รู้เฮ้ยทุกคนนี่มันสุ่มเพชร ฟรีไฟ ดีกว่ามันจะมี skin ปืนทองเนาะแล้วก็มีอ่าสามอู้สามพันเพชรพันห้าอุ้ยสุ่มแค่เก้าอันได้เพชรพวกนี้คือแบบสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย แต่แต่ผมทายมันจะออก เอ เค ตัวนี้ ทายเลยล้านเปอร์เซ็นต์จะออก เอ เค ตัวนี้ นะกูบอกแล้วเกมมันล็อกโว้ยแล้วมึงก็อยากจะเติม <laughs> เฮ้ยแต่แต่ว่าถ้าเติมมาอีกนิดนึงคุณก็จะได้ทั้งหมดเลยนะเออคุณก็จะแบบสุ่มได้เรื่อยๆเลยอ่ะการตลาดเดี๋ยวมันก็จะล็อกไปตรงเนี้ยแล้วมันแล้วมันก็จะปิด <laughs> นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่เล่น Free Fire jump scare <laughs> มาแล้ว ดู jump scare ไปดิ Skibidi อ้านี่อะไรแต่งหน้าคอสเพย์ เฮ้ยเป็นหมาแลบลิ้น <laughs> เดี๋ยวเวลาเช็ด makeup <laughs> กูว่าแล้วสีแดงเช็ดไม่ออก แล้ว แล้วมันจะต้องมีใครสักคนที่ทาสีแดงผิดปกติ กู ลาก่อนแม่นางหน้าแดงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร เยี่ยมเอาไปเลยแปดร้อยฉาบ ฮะ วะวะวัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไงอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรือมันควรที่ไปอยู่นู่นไอ้รถมอเตอร์ไซค์มันควรจะไปอยู่นี่ ได้ไงอะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกเรดูมีใน part นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่ามันจะเกเรกว่านี้เจอกันครับ